สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้แอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคารกสิกรไทยนะคะ สามารถโอนเงินเข้าพอร์ตหุ้นฟินันเซียได้โดยการสแกน QR Code ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Finansia Hero ค่ะ จากนั้นไปที่เมนู เลื่อนขึ้นมานะคะ ไปที่ฝากเงินถอนเงินค่ะ จากนั้นเลือกฝากเงินด่วนผ่านพร้อมเพย์พร้อมเทรด มันก็จะลิงก์เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ จากนั้นเราก็เลือก please select account นะคะ เลือกเป็น cash balance ก็คือพอร์ตของเรานั่นเอง เราก็จะได้ QR code มา จากนั้นเราก็คลิกดาวน์โหลดเก็บไว้ เวลาที่เราต้องการฝากเงินเข้าพอร์ต เราก็สามารถสแกน QR code นี้ และโอนเงินเข้าพอร์ตได้เลยนะคะ สแกน QR code ปุ๊บ ใส่จำนวนเงิน เงินก็จะเข้าพอร์ตทันทีค่ะ หรือถ้าใครก็ตามนะคะที่ใช้แอปพลิเคชัน Mobile Banking ในการโอนเงิน นอกจากธนาคารกสิกรไทยแล้วสามารถใช้ได้ทุกธนาคารค่ะ และการโอนเงินเข้าพอร์ตหุ้นสามารถโอนได้ในวันและเวลาทำการเท่านั้นนะคะ ถ้าตลาดปิดเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์ไม่สามารถโอนเงินเข้าพอร์ตหุ้นได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจเปิดพอร์ตหุ้นออนไลน์กับ Finansia Cyrus สามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอ และกรอกข้อมูลตามขั้นตอนได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ